สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางช่องนายฮ้อยซี แปดนะครับวันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างแยกยโสธรกับแยกอาจสามารถนะครับเดี๋ยวสิลงไปสืบเบิ่งราคาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ชุดนี้ พ่อสิทธิ์พ่อสิทธิ์สวัสดีครับ แม่ใหญ่ๆของไผนี่ ของพ่อ หลายปันไดพ่อนี่
แม่นี่สี่เก้า
สี่หมื่นเก้าพัน แม่หัวโลนเหรอพ่อ แม่นปะ
สามเก้า
สามสิบเก้ากับสี่สิบเก้า สามหมื่นเก้าพันบาทกับสี่หมื่นบาทไอ้สี่หมื่นเก้านะครับตีแล้วก็ โคมนี่หาหมื่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป่านนี้ โอ้ย โคม
ตอนหนึ่งลูกแม่
สี่หมื่นเก้าลูกผูนะครับ มีรอยหกสิบบวกแค่นะครับ ตัวนี้ สวมหัวผมเลย ลูกกำลังดูดนมอยู่นะครับ ห้าหมื่น ยังหนารักหนารุ่นอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ หัวโคมละหาหมื่น โครงสร้างใหญ่ๆนะครับ เนี่ย แข้งขาดีเนี่ยหนังนี่บ่ต้องห่วงเลย มันเป็นลูกเต้าเล่าไผ่ครับประสิทธิ์นี่ฮู้ว่าตัวลุง
มันมีอยู่ดิมันมี
อ๋อ
มัน
แม่มันขึ้นมันทับไปครับ
ยังยัง
ยังเนาะนี่หนึ่งโคม
เกิด เกินกันสามหมื่น
อืม
มันมันลูกสามหนึ่ง มีใบมีหยัง
โคมนี่ สามหมื่นเก้าเนาะ แม่นี่หัวโลนธรรมชาติเลยนะครับ นี่รับรองว่าว่าแม่นลูกลูกเสียบแก่นะ กำลังดูดนมอยู่ นมซีอยู่แม่นบ่ครับพ่อสิทธิ์นี่ นมซีอยู่แม่นบ่
แม่น
ครับผม สายงัวงามต้องถามกันไว้ก่อนนะครับนี่เออ
มันต้องมีหยังดอก
สวยๆเลยนะครับพ่อแม่ทีมงาน พอสิทธิ์ได้มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ พี่น้องครับที่เห็นทางช่อง YouTube ต่างๆไทยก็พอสิทธิ์เป็นประจำ พอสิทธิ์ผมขอเบอร์ไว้นะพ่อ
ศูนย์แปดเจ็ด แปดหกสี่หนึ่งหกสองสาม
ครับผมขอบคุณหลายๆครับพอสิทธิ์ครับ ครับผมแต่จังหวะพอดีนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่หาว่าลูกเสียบเนาะปอเนาะ <laughs> กำลังดูดนมเลยนะครับนี่แม่มีรอย เกือบร้อยห้าสิบบวกนะครับลูกตัวผู้ ทีมงานหอยออดเมืองสวงนะครับ ยอดสวัสดีครับ ห้องไว้หลายบันได
สี่หมื่นห้าครับแม่ผสมแม่ท้องเหรอ
สี่หมื่น อืม
แม่ท้องในสองเดือน
ลูกกำลังดูดนมเลยนะครับ โครงสร้างดีๆ เลือดสูงสูง ยอดจุงออกมาโชว์เนี่ย ได้ข่าวว่าอยู่ในคอกหลายอยู่แมันว่าช่วงนี้ นี่ครับ
หลายครับ
<laughs> ลูกผู้กำลังดูดนม ผสมแล้วนะครับตรวจท้องไปพี่วัด
ยังครับ
ยังนะแต่ผสมแล้วนะ ว่าท่านรับประกันท้องนะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ สี่หมื่นห้าพันบาท เบิ่ง ตัวลูกกันชิด เป็นลูกผู้นะครับพ่อแม่พี่น้อง เลือดตื่นแน่จักหน่อย แข้งขาดีๆนะครับโครงสร้างสูงไง สำหรับพี่น้องมองหางัวงามนะครับนึกถึงหอยออดได้ เอาถ่ายทำน้ำกันประจำนะครับ <laughs> แม่นี่เดี๋ยวพี่ออดเลี้ยงได้ปะ
เลี้ยงได้ครับ
บ่ราคาห้องไว้
พร้อมผสม สามหมื่นห้า
สามหมื่นหาแม่แยกลูกมา ผมเบิ่ง คง เพิ่งแยกลูกไปนะครับเสียดายบ่เห็นลูก ห้องไว้ให้ต่อนะครับพ่อแม่พี่น้อง สวยเลยโครงสร้างใหญ่ๆ เวียดนามเข่าอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องหันว่าท่านมาหลายเพิ่นว่าประกาศว่าอาทิตย์หน้ามาหลายแท้ เบิ่งงัวงามก่อนนะครับ ลูกทั้งหลัง โครงสร้างดีๆ <laughs> มุมนี้งามครับ ลูกได้คำได้ ต้องถอยออกมาไกลๆนะครับงัวสูงแห้ง ทุกเช้าวันเสาร์นะครับสำหรับพี่น้องเบิ่งไหมตลาดซื้อขายโคกระบือร้อยเอ็ดเอา ศูนย์รวมงัวงามควายงามพี่ออดผมขอเบอร์ไว้นะ
ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ห้าสามห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ ครับผม กำลังดูดนมพอดีนะครับแม่นี่มี เกือบร้อยหกสิบอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้องนี่ ทีมงานนะมี อ่ะดูดนมแน่อีหละ <laughs> ตั้งนั่นห้องไว้หมื่นเจ็ดตัวดูดนมอยู่นี่เลยครับอามี
สี่ครับอาจารย์
อ๋อ สามหมื่นเจ็ด สวยๆเลยนะครับโครงสร้างดีๆถ้าพี่น้องว่า ว่าเรื่องสีนะครับแม่นี่ พอแยกก็แยกนะครับพอขายก็ขายแต่ตัวลูกตัวนี้หมื่นสี่พันบาท พ่อแม่พี่น้องมาเอาไปใส่หญ้าไว้นะครับนี่เนื้อหนังดีๆหรือสิยกไปทั้งแม่ทั้งลูกก็ได้สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างดีๆนะครับ อีกจักหน่อยก็คือสิได้ผสมแล้วเนาะ ทีมงาน หอยมี มื้อนี้งัวเลี้ยงกับพ่อมีนะครับแต่พี่น้องเวียดทางเวียดนามเข้ามา เข้ามาบ่หลายเนาะ หรือจะเอาตัวเมียไปขุนก็ได้นะครับนี่ สวยๆเลย เดี๋ยวนี่ครับ สีสันใกล้เคียงความจริงนะครับ พี่น้องนายฮ้อยก็เริ่มมาหลายเนาะมื้อนี้ ท่านเห็นกันนะครับผมสีสันใกล้เคียงความจริงนะ ต้องสั่งดีๆ
เพื่อนเพื่อนครับเพื่อแจ้งดีแล้ว
<laughs> เออ เบิ่งแข้งเบิ่งขานะ ยัง หนาซื้อเก็บไว้อยู่ราคาบ่ทันแห้งไปใส่ดอก
นี่นี่แม่นี่ก็แม่นั่นราคาเดียวกันนี่ล่ะ หัวอาจารย์หัวไปยัง
ดูใจคำไหน อามีผมขอเบอร์ไว้นะ
ศูนย์แปด ห้าสี่เจ็ด ห้าเจ็ดสามหนึ่งสี่ครับอาจารย์
ครับผม ที่หายไปโดนๆไปเป็นหัวคะแนนอยู่นะครับเพิ่งกลับมา <laughs> เจ๊
หายแล้วหัวคะแนนนี่เนาะ
ตัวเมียแม่ลูกลูกตัวผู้ ประเทศบามือนี้บ่มีคนมาซื้อเลยนะครับสิขายขาดทุนแล้ว <laughs> หลายบันไดขาดทุนน่ะ ห้อง สองหมื่นสี่พันห้าร้อยบาท แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ อันนี้ก็โคมหนึ่งบ่พอ สองหมื่นห้าพันห้า แม่มบาทนี่ สำหรับผู้ใดมองหา หัวเลี้ยงนะครับชุดนี้ รวมแล้วเหมายกลำนี่หลายปันไดประเทศนี่สี่ตัวนี่ถ้าเหมายกลำนี่หลายปันได
ขาดหาหมื่นอยู่เนี่ยอยู่ดอก
อืม ผม สองหมื่นห้าพันห้าวตีคมนี่ คมนั่น คมนั่นสี่พันเป็นสี่หมื่นเก้าพัน ห้าร้อย ขาดห้าหมื่นอยู่ ห้าร้อยนะครับ ครับผมสำหรับพี่น้องที่มองหางัวเลี้ยงนะครับนึกถึงประเทศประเทียนเลย เอาทายทำนำกันประจำนะครับ เมียสาวนี่หลายปันไหนป่ะ สองหมื่น สองหมื่นถ่วนนะ <laughs>
ห้องสองหมื่น
แม่ลูก โครงสร้างดีๆนะครับก็ขยับขึ้นมาเนี่ย สองหมื่น ราคาห้องใบให้ตอนนะครับสองหมื่นสองหมื่นสี่ สองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ครับผม ระวังนะพ่อ เดี๋ยวผมหามุมกล้องงามๆให้นะ มื้อนี้ไม่กันสั่นพังอยู่นะครับพ่อแม่พี่น้อง ภาพอาจจะบ่นิ่งคือเก่านะครับสำหรับพี่น้องที่เบิ่งทางช่องนายฮ้อย ซี แปด ตัวนี้ก็มีร้อยสี่สิบบวกนะครับมีร้อยสี่สิบบวก อืม อืม อืม
นี่นี่ นี่นี่พ่อแม่ ไอ้พวกลูกมันตัวไหน
ลูกตัวนี้พอลูกตัวพูน นี่ นะเขาลูกเขาแม่แล้ว ครับนี่ ลูกตัวผูนี่ครับ ตัวนี้ครับกำลังดูดนมอยู่
กำลังดูดนมอยู่
<laughs> อ่ะจังหวะพอดี อ่ะดูดนมแน่บักละเดี๋ยวเพิ่นสิว่าเฮาเอาลูกเสียบมาทายนะครับ อึ๊บพอดีเลย พี่น้องมาตลาดนะครับ รอเพิ่นจังหวะดูดนมกัน
ไปไง
<laughs> สิหมานแล้วพอ มาผมเอาเบอร์โทรผมก่อน
ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งหกเก้าสองเก้าสี่เจ็ด
ครับผมขอบคุณหลายๆครับ